ต้องบอกนะเพื่อนๆอย่าพลาดนะครับ เกี่ยวกับของที่เพื่อนๆหามานานไม่ว่าจะเป็น engraving สีม่วงที่ราคาโคตรแพงนะครับ หรือแม้กระทั่ง honing system ที่เพื่อนๆอยู่ tier สองและ tier สามนะครับ ที่แบบโอ้โหอัปเกรดไงอัปเกรดไม่ติดของหายากมากครับ เพื่อนๆอย่าพลาดกิจกรรมนี้ หรือแม้แต่กระทั่งโกที่เพื่อนๆหาไม่ได้ หรือของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดหรืออะไรก็ตามนะครับ อย่าลืมนะครับกิจกรรมนี้อย่าพลาดไปดูกันกว่าว่ากิจกรรมอะไรไปดูครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมาบอก สอง สิ่งที่เพื่อนๆ อย่าพลาดเลยสำหรับหลังจากการอัปเดตวันที่ สิบ มีนาหรือเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นอกจากจะมีเหมือนกับบอสใหม่ก็คือ Argos แล้วก็ map ใหม่ก็คือ Kadan Main Storyline นะครับ ยังมีอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับที่เพื่อนๆแบบพลาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นอีเวนต์ Daily ก็คือที่นัดบอกไปแล้วก็คือ Arcasia Grand Prix นั่นเองก็คือเหมือนกับเป็นการแข่งขันรถแข่งนั่นเอง ซึ่งเราจะทำตัวเป็นเหมือนกับมังกรแล้วก็แข่งกัน เจ็ด ต่อ เจ็ด นะครับอ่ะซึ่งผู้ชนะผู้แพ้นะครับก็จะได้เหรียญเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ผู้ชนะเนี่ยจะได้มากกว่านะครับซึ่งซึ่งจะแบ่งเป็น สอง สีก็คือสีเขียวกับสีชมพูอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอีเวนท์ที่เพื่อนๆต้องทำอยู่แล้ว ซึ่งอีเวนต์เนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำยังไงนะครับอ่ะเพื่อนๆเข้ามาที่เมืองใหญ่นะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่เมืองใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rutela Castle ก็คือเมืองที่สามารถใช้วาร์ปได้อะนัดยกตัวอย่างอย่างเช่น Rutela Castle ก็จะมีเหมือนวงๆเนี่ยอะ Arcasia Grand Prix ตอนนี้ยังไม่เปิดเพราะมันจะเปิดเลขคู่นะครับทุกๆ สอง ชั่วโมง สองโมง สี่โมง หกโมง แปดโมง สิบโมง สิบสองโมง แล้วก็อีกทีก็บ่ายสองบ่ายสี่อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเลขคู่นะอ่าถ้าเพื่อนๆอยากจะทำนะครับทั้งวันเลยนะ แต่ทำได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง Account ถ้าสมมติเพื่อนๆทำตัวเด็กไปแล้วตัวหลักก็จะทำไม่ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆทำตัวหลักไปแล้ว ตัวเด็กก็จะทำไม่ได้นะครับของรางวัลเท่ากันนะไม่มีอะไรแตกต่าง ซึ่งของรางวัลที่เราจะได้มาเนี่ยมันจะได้เหมือนกับ Arcasia Event Coin นะครับอ่ะและเพื่อนๆก็จะเอามาแลก ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย Arcasia Event Coin เนี่ยหาจากไหนบ้างครับ อันดับหนึ่งนัดบอกไปแล้วนะครับ ได้มาจาก Grand Prix ก็คือการเหมือนกับการแข่งรถนั่นเอง และอันดับสองนะครับก็ได้มาจาก อ่าอันดับสองนะครับก็จะได้มาจากการที่เพื่อนๆนะครับทำอีเวนต์นี้นะครับอ่าเดี๋ยวนะขอวาร์ปไปก่อนนะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าอันดับแรกนะครับ นอกจาก Grand Prix หรือว่าการแข่งวันหนึ่งนะครับ อีกอีกกิจกรรมหนึ่งที่เพื่อนๆจะได้อันดับสองนะครับก็คือจะเป็น Chaos Dungeon ซึ่งเพื่อนๆกดเข้าไปดูเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนะครับ เพื่อนๆจะได้เหมือนกันหมดเลยนะอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม ซึ่งนัดย้ำไปแล้วนะครับว่า หนึ่ง ไอ ดี ทำได้ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าสมมติตัวอื่นเพื่อนๆทำไปแล้ว มันก็จะไม่สามารถทำได้นะอ่ะแล้วเราก็เข้ามาอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็น Guardian Raid นะครับ ก็คือจำกัด สอง ครั้งต่อวันนั่นเอง Chaos Dungeon ก็เหมือนกัน สอง ครั้งต่อวันนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆลงนะ อย่าดองเด็ดขาดนะครับอ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ้ย แล้วอย่างเงี้ยพวก Abyss Dungeon มันจะได้ไหม Abyss Dungeon ไม่ได้นะครับอ่ะตอนนี้เรามี สาม อย่างแล้วนะอ่ะแล้วเรามาดูนะครับว่าแล้วอันอื่นจะได้อีกไหมอย่างเช่นอ่ะ Abyss Raid นะครับ Abyss Raid ไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็คือคอนเทนต์ใหม่ ก็อย่างที่นัทบอกไปนะครับว่า Arcasia Event Coin เนี่ยเราจะสามารถหาได้จากไหนบ้างนะครับ ก็คือมี สาม สิ่งนะครับที่เราต้องทำต่อวันนะ หนึ่ง คือ Acacia Grand Prix นะครับ อันดับ สอง ก็คือเป็น Chaos Dungeon ที่เราต้องทำอยู่แล้ว อันดับสามนะก็จะเป็น Guardian Raid นะครับ ก็คือเราจะ สอง อย่างเนี้ยสองอย่างหลังเนี่ยเราต้องทำสองรอบต่อวันนะครับ แล้วก็จะได้ Acacia Event Coin มานะครับอ่ะส่วนเพื่อนอาจจะถามว่า อ้าว แล้วอย่างเงี้ยคอนเทนต์อื่นจะมีไหมอย่างเช่น Abyss Abyss Dun Abyssal Dungeon Boss Rush หรือ Cube อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวนั้นจะกดให้ดูนะครับสำหรับคอนเทนต์ยากๆนะครับ หรือว่าที่มีแบบเหมือน requirement หรือต้องใช้ความสามารถหรือแบบเฮ้ยพวก i level สูงๆอ่ะที่จะต้องเข้าอ่ะ มันจะได้ไหมไม่นะครับ เพราะว่า progression อันเนี้ยอีเวนต์เนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะเลเวลเท่าไหร่ได้เท่ากันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Abyssal Dungeon นะครับ Boss Rush Cube หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก Abyss Raid นะครับ Argos ใหม่จะไม่ได้ coin นะครับจำได้จากแค่ สาม อย่างเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าทำไมเราจะต้องทำสามสิ่งนี้ในแต่ละวันนะครับ เพื่อที่จะเอาไปแลกของนั่นเองนะครับสำหรับของที่เราจะแลกได้นะครับ ถือได้ว่าคุ้มมากๆนะครับ เป็นกิจกรรมที่นัทคิดว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับ ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมานะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเกมมือถือนะครับ จะรู้ว่าเออกิจกรรมพวกไลน์ login รายอาทิตย์ทำกิจกรรมรายอาทิตย์มันให้ของคุ้มมากๆเลยเพื่อนๆต้องทำนะครับ ซึ่งทาง Lost Ark เนี่ยก็ได้ทำอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ มันจะแบ่งอยู่ สาม อย่าง Special Sale นะครับ แล้วก็ Honing Material แล้วก็ Exchange ครับ เพื่อนๆอาจจะบ่นกันนะครับสำหรับ tier สอง tier สามเฮ้ยเนี่ย ของอัปเกรดหาได้ยากเหลือเกิน แล้วก็ไม่อยากจะใช้โกในการซื้อใน Marketplace นะครับ นี่นะครับ Amazon นะครับ เอามาเพิ่มให้เรานะครับ จะบอกว่าเยอะไหมนัดคิดว่าก็เยอะนะครับ แต่ไม่เยอะเท่าที่ควร เพราะอะไรครับ เพราะว่า weekly เนี่ยมันได้แค่ สาม อันใช่ไหมถ้าสมมติอ่ะ Honing Shard แต่สำหรับอันเนี้ยถือว่าเยอะมากๆก็คือ Leaf Stone นะครับ Leaf Stone เนี่ยเราได้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบ ต่ออาทิตย์นะครับ แล้วก็ของอัปเกรดทั่วไปนะ เพื่อนๆก็จะแลกนะคิดว่า แลกแลกจริงๆอ่ะทำไปนะ ถ้าสมมติทำทุกอย่างแต่ละวันนะคิดว่าแลกได้หมดแน่นอน และยังมีของพิเศษอีกนะครับ อย่าง Una Task Daily นะครับ แล้วก็เป็น Una Task Daily ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ โอ้โห แบบอันนี้เยอะมากและนัดต้องย้ำนะครับว่าทุกอย่างไม่ได้ว่าแลกครั้งเดียวนะ เพื่อนๆสามารถแลกได้อาทิตย์ละครั้งนะครับอ่ะอย่างเช่นนัดแลกไปปุ๊บ ของที่นัดต้องการตอนนี้ที่ต้องการมากๆนะครับเนี่ย Peon นะ Legendary Card Pack อันนี้เป็นอะไรที่นัดต้องการเนี่ยนัดแลกเลยเห็นไหมอ่ะของเนี่ยคุ้มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโกถ้าเพื่อนๆขาดโกเนี่ยกดมาแลกตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเนี่ยเพื่อนๆบ่นว่าเฮ้ย Sun Coin หายากมากเลยเนี่ยอ่ะนัดแลกไปเลยนะครับปุ๊บ แลกได้แล้วนะครับอ่ะอันนี้ต่อวันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมทำนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องทำเลยนะครับอีเวนต์นะอ่ะ ต่อมานะครับอีกอีกอันหนึ่งที่เพื่อนๆห้ามพลาดและเป็นการอัปเดตที่นัดบอกไปแล้วเมื่อวานว่าเนี่ย login bonus ของทาง Amazon เนี่ยบอกมาว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะเพิ่มเหมือนกับเพิ่มจำนวนของอัปเกรดของที่แบบมีประโยชน์ใช้สอยมากขึ้นให้กับเพื่อนๆนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่าเพื่อนๆเห็นพวกอ่าพวก coin เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าครั้งแรกมันให้แค่ ห้าร้อย แล้วก็กล่องเดียว ครั้งนี้คูณ ห้า เลยครับเพื่อนๆคูณ ห้า และยังไม่พอวันที่ สอง โอ้โหเพื่อนๆสามแสน silver oh my god และยังไม่พอ โอ้โห Honing Shard เพื่อนๆดูอัปเกรดเนี่ยแบบ ตอนแรกมันให้แค่หนึ่งนะครับ ให้แค่หนึ่งก็คือแค่ ยี่สิบ ชิ้น อันเนี้ยถ้าเพื่อนๆอยู่ tier สองมันให้ หกสิบ Light Shard แล้วให้เท่าไหร่ สามสิบคูณสิบห้ากล่องโคตรเยอะ และยังไม่พอนะครับ ไอ้พวกเนี่ย engrave ให้ฟรีๆอีก คือของแบบแล้วอันนี้หนึ่งร้อยอัน เพื่อนๆโคตรเยอะและยังไม่พอนะครับ Phion ห้าสิบ อันนะสมมติเพื่อนๆ login สิบห้า วัน แล้วของกันแตกอีกเท่าไหร่ โอ้โห คูณ สอง คือตอนแรกนัดคิดว่า Amazon เนี่ยจะพูดไปพล่อยๆ แค่พิมพ์เฉยๆ เออเนี่ยจะมีการอัปเกรดเพื่อให้แบบเออเพื่อนๆแบบ ได้แบบเข้ามาเล่นมากขึ้น That shit's got real from Amazon bro คือแบบมันมันแจกแบบเยอะมากอ่ะเพื่อนๆ แค่สมุดม่วง เพื่อนๆคิดดูถ้าเพื่อนๆเล่น Mayhem Madness อ่ะ เพื่อนๆได้มา สิบ ชิ้นฟรีๆ นัดเช็คราคา Mayhem Madness นะครับอ่ะ Mayhem Madness สีม่วงราคา สี่ร้อย แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะมี Login Bonus ราคามันไม่ต่ำกว่าพันเลยเพื่อนๆ save save gold ไปได้แล้วประมาณ ห้าพัน หกพัน โกอ่ะเพื่อนๆโคตรเยอะแล้วมันทำให้ของในราคาตลาดมันลดลง และทำให้ตัวละครเราแบบเก่งขึ้น อันนี้นัดถือแบบ ตบมือให้ Amazon เลยนะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็น สอง สิ่งนะครับที่เพื่อนๆควรจะทำนะอ่ะเดี๋ยวเรามา recap นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆต้องทำก็คือทำสาม daily ประจำวันก็คือ หนึ่ง เป็นอีเวนต์ก็คือเป็น Grand Prix การแข่งขันนะครับก็คือเราสามารถที่จะเข้าเมืองใหญ่แล้วมันจะมีportal เปิดตรงนี้นะอ่าไม่ต้องรีบเข้านะครับ มันสามารถเข้าได้หมดนะครับ เพื่อนๆเพื่อนจะมีเวลา ห้า นาทีหลังจากที่มันเปิด portal นะครับ แล้วก็เข้าไปแล้วก็แข่งขันแข่งรถนั่นเองนะครับอ่าอันดับ สอง ก็คือเหมือนเดิมครับ ก็คือเหมือนที่เพื่อนๆทำอยู่ทุกวันแล้วก็คือการที่เพื่อนๆลงอ่ะ Chaos Dungeon แต่เมื่อก่อนเพื่อนๆอาจจะลงแค่ครั้งเดียว สอง ครั้ง ตอนนี้จำเป็นต้องลง สอง ครั้งเพื่อให้ได้ Event Coin นะครับ และ Guardian Raid นะครับ นัดเป็นคนขี้เกียจนัดจะดองไว้ สอง วันนัดลงครั้งนะครับ กลายเป็นว่านัดต้องลงเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ วันละ สอง ครั้งแล้วนะครับ อันนี้นัดไม่มั่นใจว่ามันสามารถที่จะดองได้หรือเปล่าแต่นัด play safe ดีกว่า ก็คือเป็นการเหมือนกับ ทำวันละ สอง ครั้งไปเลยนะครับในคอนเทนต์อันนี้ก็คืออันแรกนะอันที่สองนะครับก็อยากจะให้เพื่อนแบบจับตาดูเกี่ยวกับ login bonus ดีๆนะครับ เพราะของบางอย่างนะครับมันผวนผันตามที่เรา login อย่างเช่นเนี่ย Mayhem Madness นะครับ เพราะว่ามันมีแจกอ่า engrave สีม่วงนะครับ ราคามันก็ลดลงนะครับ และ Any Card Pack นะครับ เพื่อนๆแจก ยี่สิบ อัน ตอนแรกแจกแค่ ห้า แล้วอันนี้แจก สิบ อัน สุดยอดมากนะครับ อ่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้นัดก็ขอลาไปแค่นี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้เพื่อนๆ อย่าลืมทำ daily แล้วก็มีความสุขกับการฟาร์มนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ